กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และก็ Facebook Fanpage บ่าว Phon Studio เนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านหนองกะลองเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะซึ่งมาหาแม่เฒ่าคนหนึ่งเนาะก็คือแม่เฒ่าคนนี้แหละสบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
โดยเนาะแม่เฒ่าชื่อจังใดเนาะเจ้าน่ะชื่อสุบ่แม่สุเนาะก็คือทั้งแม่เฒ่านี่เพิ่นอยากตามหาลูกสาวของเพิ่นชื่อจังได๋ผู้ที่เสียนะ
สุ สำราญ
สำราญตอนนั้นน่ะเปิดไปนะอายุประมาณสิบกว่าปีบ่
ปานนั่นแหละ
และช่วงไปแรกๆนะก็ตั้งแต่ไปนี่ก็บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
เขาไม่ได้ติดต่อมาเลย
ทีแรกว่าสิไปหาเงินให้แม่นี่แหละเนาะ
เออ
ว่าสิส่งเงินส่งคำให้แม่มันไปแล้วจ้อยเลยแต่ทั้งแม่เฒ่านี่ก็เฮ็ดจังได๋ต่อหลังจากลูกบ่เห็นแล้วไปหาน้ำทางใดแน่
โอ้ยจักจะไปนำแท้แลไปเสี่ยงไปมอเพิ่นก็ว่ายัง
ไปเสี่ยงเบิ่งกันได้
อืม
ยังมีชีวิตอยู่บ่
เออหาไกลเพิ่นว่าไปไกล
อืมผู้เป็นพ่อเพิ่นเสียแล้วบ่
เออเสียแล้ว
ส่วนลายเนาะพี่น้องส่วนลายอยู่ฝั่งละอยู่อยู่ไสก็แล้วแต่ผู้ชายเนี่ยอยากเสียอยากเสียคนผู้หญิงเนาะคนเฒ่าเนี่ยผู้หญิงนี่จะหลายกว่าถึงอายุยืนนำกันกับส่วนหลายกับผู้ชายก็ต้องเสียก่อนผู้หญิงหั้นนะและแม่เฒ่านะมีลูกจักคนทั้งเบิด
หมดน้ำมวนก็สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนถือว่าหลายเนาะทั้งแม่เฒ่าก็เบิดหนทางเนาะจักสิตามหาจังใด
เมื่อแล้วคือเดี๋ยวนี้หูก็บ่ได้ยินเสียงตาก็บ่
บ่เห็นหงปานใด
อืม
เจ้าน่ะอายุจักปีแล้วใช่ไหมเฒ่า
บ่ฮอดเจ็ดแปดสิบเลยบ่
ถ้าว่าแปดสิบอะไรก็อยู่ไปบ่อยากได้นะพี่น้อง
โอ้ยไปบ่อยากได้เลยอันนี้
รุ่นเจ้าหาตายหลายเนาะแม่เฒ่า
โอ้ยบ่มีในบ้านนี่บ่มีรุ่นอันสำคัญ
ตายเบิดแล้ว
อืม
เจ้าเฮ็ดได้จากอายุยืน
จักแล้ว <laughs> เฮาก็บ่จัก <laughs> ซุมเกิดน้ำหลังนี่แห้งไปเบิด
ตายเบิดแล้ว โอ้
น้องนุ่งเอื้อยในเฮือนหลังตัวเองบ่มีผู้หยังน้องแน่งมาหันเอื้อย ไปหมด
ตายเบิด
บ่มีเหลือแต่โตผู้เดียวนี่
คอยน่าจะอายุยืนคือเจ้าเด้บ่
โอ้ยกินขี้เองแหละสักหน่อย
ฮะ ลิ้นขี้ก็ยาอยากอยากซ้ำ
เข้า ลายเลยก็ มันอึดอัดได้
อื่นอ่านบ่
อืม
แบบมีลูกมีมีลูกมีหลานเบิ่งและแยงอยู่ก็ดีแล้วว่ะ
เออเออเขาก็เบิ่งเขาก็แย่งอยู่เขาก็นึ่งกินเองน้ำก็ตักกินเอง
เจ้านะ
อืม เฮ็ดกินเอง บ่อยากให้ลูกทรมานนำนี่ คันลูกบ่ได้ไปบ่เป็นนอนแรงๆอยู่คุณจังสิให้ลูกเฮ็ดซ้ำมีบืน
หมื่นเฮ็ด
อืม ข้านวนนำลูก อย่าลูกซ่อบ่อยากให้เขาซ่อ
คอยอายุยืนเจ้านั่นคือสิดีอายุยืนกะแม่เฒ่าเพิ่นว่าว่ากะเพิ่นก็บ่อยากปานใดเนาะพี่น้องเพิ่นว่าไปคือเด็กน้อยเพิ่นว่าแม่นบ่แม่เฒ่า
อืม คือเด็กน้อยไปลิ้นเฮือน้อยเฮือแน่เลยสักหน่อย เพิ่นว่าเพียงกับบ่จักน้ำเพื่อนเลย
ลืมเลยได้ช่วงนั้น
เออมันลืมเลยดิ
นะพี่น้อง
เอาพ่อไปลิ้นกระป๋องกระแป๋งมันหลายคนเลยได้เข้าในบ้านหาลิ้นเหือน้อย
โอ้
คนมาเลยกระลูกกระลีก
มารีเทิร์นนอกคือเด็กน้อยนี่
เออไปลิ้นพุ่นเลยอยู่ดงอยู่ดอนน้ำหันเลย
โอ้
โอ้ยทรมานตัวเอง
ยันความสุขของเพิ่นอันนั้นไหมเท่า <laughs>
<laughs> ไม่เท่าอันนี้ ยินบ่หมาย เท่าบะเคนนี่ คนกระโหลกไปพูดแลอยู่ก็ไผ่พูดแลลิ้นเหือน้อย
เท่าเท่าเท่ากับเจ้าว่าผู้นั้น
อืม
อ๋อยันความสุขของเพิ่นไหมเท่าเอ้ยเพิ่นคนกระโปงกระปองมาลิน
เขาเขาเราหันลื่นและเราหันเขา
อ่า
แล้ว
เพราะว่าคนท่อนหันคันนั้นแหละจะลืมบ่ฮู้เมื่อหยังเลย จะบ่จะอ่ะบ่ลืมบ่ฮู้จักลูกหลานเลยนะฮอดหันความจำเสื่อมเบิด แล้วมานี่พออันเพิ่นจากโลกนี่ไปเพิ่นก็บ่ได้เสียดายได้
อืมอืม อืม
อ่าบ่ได้เสียดายกะ
เท่าบ้านโน้นหันก็ออกตั้งแต่เฮือนเองหัน พื้นคอนมากะใหญ่หันก็ปลิ้นเฮือนน้อยนอนอยู่ในพื้นคอนฮะ
<laughs>
แห้งเต็กเลยอยู่โคกอยู่ขนมพวกลูกไปหาเลยลูกยันตกน้ำตกไหน
เฒ่าแฮงหลายเนาะ
เท่าเลยก็ บ่จักปันใดได้ หมู่เพิ่นไป หันไปนี่สะออนหมู่ไปแล้วก็อยากไปแลบัน
อืม
กองกองแกเอาชีบ่ได้อยู่นี่นี่สวนยา บืนได้อยากออกให้งานนี่ คันจะไปนอนคดนอนเพียงให้ลุกบ่ได้
แม่นบ่ได้ออกกำลังกาย
อืม
เรื่องนี้เรื่องจริง
เจ็บไปได้ไป คันคิดว่ามึงบ่ตายกูยังมึงบ่ยังกูไปมืดเท่านั้น
อ่า อ่า
หัก
สวนยาจ้ะบ่นี่
อืมคันออกไปเราก็บ่ฮอดหันเราในแคมวัดหันนาก็นี่ในแคมบ้านยังบ่ฮอดไป
บืนบ่ บืนฮอดบ่
บืนอลีรอเขาแตกเครือแตนฮอด <laughs> ขันใจคมเหงไปได้ฮอด หากหลายบอนเช้าอะไรหยกแต่หันไปเช้าหันเฮ็ดคอกคอกแคกแคกเฮ็ดได้ในเหียน อันหัวอันนี้ก็ยืนบ่ได้นั่งเอา ขุดปลาชีเด้ พื้นกับลูกหามาให้ก็ซีน กองเกาะเข้าตารางแล้ว
พัน
คันตายกับลูกได้ดัง
อืม
ลูกได้กิน
เอาง่ายๆก็หาเพื่อลูก
เฮ็ดเพื่อลูก ปากเองเนี่ยโก้ย ปากผู้เดียวเนี่ยบ่ได้ยากยากดี
บ่แม่เฒ่าอันทุกคนนะหาเพื่อลูกบ่ผู้เป็นแม่เป็นพ่อนะ
หาเพื่อลูกหาเพื่อไปค่ะ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่แต่ละคนคิดแบบนี้บ่
คือจะสิล่ะ
เฮิงบ่ได้จังสิเบิดห่วงลูกนะลูกมีซำใดจังสิเบิดห่วงลูก
โอ้ยลูกผัดบูมีเสียค่ะลูกมีเสียกับใคร
หมายถึงว่าลูกเป็นเฮือนเป็นซานมีครอบมีครัว
เออ
มีอยู่มีกินแล้ว
ค่ะลูกมีครอบมีครัวมีอันนั่นก็ใครแน่ก็ใช่
พ่อแม่แต่แต่ละคนน่ะคือจะสบายใจ
อืมสบายใจ
ถ้าลูกที่แบบ
ลูกบ่มีนี่แหละมันทรมาน
อุกใจบ่ผู้เป็นพ่อแม่
อืมอุกใจพ่อแม่ เขาบ่มีแล้วอุ๊
เป็นทุกคนแหละเนาะแบบนี้
เออเฮาบ่มีแค่นี้
ขอให้แต่ลูกมีเนาะ
เฮาเฒ่าแล้วอืม บ่ได้อยากได้หยังเฒ่าเลย
อยากได้แต่ลูกบ่
เอออยากกินใส่ปากนี่แล้วยาคือกูมือกินใส่ปากแล้วยา
อืม
คันอยากได้ก็อยากได้ให้ลูก
แสดงว่าพ่อแม่ทุกๆคนนี่ก็น่าจะเป็นทำนองเดียวกันนะพี่น้องก็คือ
โอ้ยมันก็สิเป็นคือกันนี่แหละ
อยากให้ลูกนี่มีอยู่มีกินมีครอบมีครัวมีเฮือนมีชานแล้วก็
หาให้ไผหาให้ลูก หาใส่ปากเองเด้หาใส่ลูกแน่
พ่อแม่ก็น่าจะสบายใจ เพราะง่ายๆก็เห็นบางคนก็ว่าตายตาลับอย่างประมาณนี้พี่จักเนาะ
อืม
เนาะพี่น้องก็คือไม่เท่าอันนี้ก็อยากตามหาลูกนี่เด้รูปลูกสาวเพิ่นเนาะเดี๋ยวบ่าวพรให้เบิ่งเนาะนี่ รูปนี่ รูปนี่จักถ่ายได้ช่วงใดไม่เท่าอันนี้ จึงได้รูปใบนี้มา
ถ่ายนำอาจารย์บุญ
อาจารย์บูน
คุณจักบอกอาจารย์บุญ
อยู่บ้านได้นะ
บ้านเองนี่แล้วเราเป็นอาจารย์อยู่สวรรค์
ตอนนี้เรายังอยู่บ่
เราเสียแล้ว
อ๋อ ใบเท่าไรเพิ่นเอาแตะก่อนตะกี้อันนี้นะ
จักแล้วบ่แพงดอกตะกี้
แม่เฒ่าอยากพากยังถึงลูกสาวสมมุติว่าลูกสาวเพิ่นเบิ่งคลิปวิดีโอในขนาดนี้
บ่เห็นหน้าเห็นตาต่อมานะกว่า แม่ขึ้นฮอดติดต่อมาพี่เลย
คิดตลอดบ่
อืมติดตลอด
นอนก็ฝันเห็นอยู่บ่
บ่
บ่ฝัน
บ่เคยผัน
เอาแล้วนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ สิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะซึ่งจังได้ก็สิซอยเพิ่นประชาสัมพันธ์หาลูกสาวเพิ่นนะพี่น้องลูกสาวเพิ่นชื่อสำราญอยู่บ้าน อ่าน้องกะลองเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดที่ฮู้ลูกสาวเพิ่นก็ส่งข่าวมาบอกแน่นะพี่น้องเนาะหรือว่าคอมเมนต์มาในใต้คลิปวิดีโอของบ่าวพรก็ได้หรือว่าสิเป็นทาง Facebook ก็ได้หรือว่าสิเป็นทางแฟนเพจหรือว่าสิเป็นทาง WhatsApp หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวพรจะเอาขึ้นในหน้าจอเนาะเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดี กลับกันเด้อแม่เฒ่าบัดนี้สบายด
เออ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 สีบายดี